ครับ สวัสดีครับ ผมหม่องนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง UX และ UI นะครับ กับบอกข่าวเล่าเรื่องนะครับ หลายคนคงสงสัยว่า UX และ UI นั้นคืออะไร และมีความแตกต่างกันอย่างไร ทำไมเราต้องรู้ครับ ก่อนอื่นเลย ทุกคนพอจะทราบกันดีนะว่า สมองเราถูกแบ่งในเรื่องของความถนัดและความสามารถออกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งคือด้านการคำนวณ และอีกส่วนหนึ่งคือด้านศิลปะ บางคนอาจจะมีความสามารถด้านใดด้านหนึ่ง หรือบางคนอาจจะมีความสามารถทั้งสองด้านนะครับ และที่กล่าวมาสักครู่เพื่อให้ง่ายต่อมุมมอง ผมขอเปรียบเทียบว่า UX เนี่ยคือด้านการคำนวณ และส่วน UI เนี่ยคือด้านศิลปะนั่นเอง UX ย่อมาจาก User Experience นะครับ หรือประสบการณ์ของผู้ใช้ ที่ตอบสนองต่อการใช้งานบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หรือแพลตฟอร์มเว็บไซต์ต่างๆ ที่อาจจะส่งผลให้เกิดอารมณ์ในด้าน ความสนุกสนาน ความสุข ความเครียด และความพึงพอใจเป็นต้นนะครับ ซึ่งความสุขเหล่านี้ล้วนส่งผลมาจาก UI ที่ย่อมาจาก User Interface นะครับ หรือปัจจัยต่างๆ ที่เชื่อมต่อกับผู้ใช้งานนะครับ ในรูปแบบหน้าตาแพลตฟอร์ม ที่ส่งผลต่อให้เกิดปฏิกิริยา ทั้งในแง่บวกและแง่ลบ และด้วยเหตุนี้นี่เอง การศึกษา UX เป็นกระบวนการเริ่มต้นที่จะต้องศึกษาหาข้อมูล และประสบการณ์ และความต้องการของผู้ใช้งาน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญว่าเขาต้องการอะไร แบบไหน ที่ไหน อย่างไร พอใจกับอะไรบ้าง ตั้งแต่กระบวนการแลกเปลี่ยน ไปจนถึงกระบวนการใช้งาน ในที่นี้รวมไปถึงการมองกลุ่มเป้าหมายของสินค้า หรือการบริการของผู้ประกอบการนั่นเอง เพื่อส่งข้อมูลต่อไปในกระบวนการของ UI ที่เป็นการดีไซน์ภาพลักษณ์ ความน่าเชื่อถือ การออกแบบกราฟิกต่างๆ ที่เข้าใจง่ายให้แก่ผู้ใช้งานในรูปแบบแพลตฟอร์มต่างๆ ฉะนั้นผมขอสรุปความแตกต่างระหว่าง UX และ UI ดังนี้นะครับ UX คือการให้ความสำคัญกับอารมณ์และความรู้สึกของผู้ใช้งานนะครับ ส่วน UI คือการให้ความสำคัญกับความสวยงาม การติดต่อกับผู้ใช้ และข้อมูลทางด้านเทคนิคอื่นๆ ในรูปแบบอย่างง่ายนะครับ หากเราอยากออกแบบเว็บไซต์ เช่น การออกแบบลวดลาย การเลือกสีตัวอักษร ขนาดของตัวอักษร background Mood and Tone หรือการใช้เว็บไซต์ที่มีชื่อเสียง เป็นตัวอย่างในการออกแบบความสวยงามให้เหมาะสม ทั้งหมดนี้ล้วนจัดว่าเป็น UI นะครับ ส่วนการที่ต้องมีฟังก์ชันพื้นฐาน เช่น การแบ่งหมวดหมู่ของเนื้อหา ช่องทางการติดต่อ การเชื่อมต่อ User กับแพลตฟอร์มที่สะดวก ฟังก์ชันการค้นหาที่มีคุณภาพ ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้เฉพาะกลุ่ม ทุกสิ่งที่กล่าวมานี้เราเรียกว่า UX นะครับ UX และ UI ที่ดี ไม่ใช่แค่ฟังก์ชันที่มีมากมาย หรือมีแค่ความสวยงาม แต่ต้องใช้งานง่ายและใช้ได้จริง มีประสิทธิภาพ และในขณะเดียวกันราคายังถูกอีกด้วย และนี่เองคือคำตอบที่ว่าทำไมเราต้องรู้ว่า UX และ UI สำคัญขนาดไหนครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลที่มาจาก Advanced iService นะครับ สวัสดีครับ